เมื่อวาน อาจารย์พูดเรื่อง หนังสือ ขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ ขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ พระโอษฐ์ก็คือคำพูดหรือคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นหนังสือที่สอน สอนพระ แบบพระที่ทำไม่ดี จะได้รับโทษ อย่างรุนแรง อบายทุคติวินิบาตนรก เมื่อวานอาจารย์พูดเรื่องพระที่ บวชมาเพื่อลาภสักการะ พุทธเจ้าเปรียบเหมือน ตัวแมลงกังสลกะ แมลงกินคูด แมลงที่มันกินขี้ควาย พระเจ้าก็เปรียบเงิน หรือว่าลาภสักการะ สำหรับพระก็เหมือนสิ่งนั้น ไม่ใช่ของดี ในหนังสือเล่มนี้ ในคำนำ ในคำนำเขาขึ้นต้นด้วย เป็นพระสูตร พระเจ้าตรัสไว้กับพระอานนท์ พระเจ้าตรัสว่า เราจะไม่ทนุถนอม พวกเธอภิกษุทั้งหลาย ไม่ทนุถนอมเหมือนช่างปั้นหม้อที่ขึ้นรูปภาชนะที่กำลังเปียกอยู่ แต่เราจะขนาบเธอ ชี้โทษเธอ ผู้ที่มีมรรคผล เป็นสรณะ เท่านั้นจะทนอยู่ได้ จะไม่ทนุถนอม จะคอยชี้โทษนี่ จะขนาบ นี่คือบรมครูพระพุทธเจ้าพระองค์ ก็เรียกว่าต้องคอย ดุด่าว่ากล่าวต้องคอยสอนต้องคอยชี้โทษ เหมือนหลวงปู่มั่นอย่างเนี้ยหลวงปู่มหาบัวอย่างเงี้ยใครอยู่กับท่านท่านจะดุ เห็นอะไรไม่ดีก็จะว่าไม่ถูกต้องผิดศีลบ้างอะไร พระเจ้าก็เป็นต้นแบบให้ครูบาอาจารย์รุ่นหลังเนี่ยเป็นอย่างนั้นต้องดุ ต้องชี้โทษ ช่างปั้นหม้อเวลาเขาขึ้นรูปไปดูพระมอสทำก็ได้ เวลาปั้นหม้อปั้นชามเขาก็ขึ้นจากดินเหนียวเนี่ย แล้วก็มีถาดหมุนเอามือประคอง ดินที่มันยังไม่แข็ง มันต้องใช้การทนุถนอมต้องคอยระวังไม่ให้เบี้ยว พระเจ้าไม่ทำอย่างนั้น จะขนาบจะชี้โทษอันนี้คือที่มาของหนังสือเล่มนี้ขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ พระองค์ตรัสว่าผู้มีปัญญาคอยชี้โทษคือกัลยาณมิตร ผู้ที่ ฟังผู้ชี้โทษย่อมมีความเจริญถ่ายเดียว คนชมเราเนี่ย ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย มีกำลังใจขึ้นมาแต่ก็ ประมาทหลงตัวเองแต่คนที่ ว่ากล่าวตักเตือนเนี่ยจะทำให้เราพัฒนาตัวเองได้ วันนี้ผมก็อ่านเรื่อง น้ำติดก้นกะลา น้ำติดก้นกะลา พุทธเจ้าเปรียบว่าภิกษุที่ โกหก ใช้คำพูดโกหกหลอกลวงเนี่ยมีความเป็นสมณะ หรือความเป็นพระเท่ากับน้ำที่ติดก้นกะลา เนี่ยคุณใหม่รู้จักกะลาหรือเปล่า ขันน้ำนั่นแหละเมื่อก่อนก็ไม่มีขันเขาก็เอากะลามะพร้าวทำเป็นขันตักน้ำ ไอ้โกหกเนี่ยใน ในในวินัยมันแค่อาบัติไม่หนักเท่าไหร่อาบัติ ปาจิตตีแต่ผิดศีลห้าด้วย แต่ถ้า ยึดเอา พระสูตรนี้ก็ถือว่าผิดมาก อยู่ในราหุโลวาทเป็นธรรมที่พระเจ้าสอนพระราหุลเป็นบุตรของพระองค์ พระเจ้าก็เอา กะลาเนี่ยหรือว่าขันเนี่ยตักน้ำขึ้นมา ตักน้ำขึ้นมาแล้วพระองค์ก็เทน้ำทิ้ง เทน้ำทิ้งแล้วก็วางไว้ ก็ถามพระราหุลว่าเธอเห็นน้ำ ที่ติดอยู่ อยู่ก้นกะลาหรือไม่ ราหุลก็บอกว่า ไม่มี หรือมีแต่ว่าเปรียบได้ว่าไม่มีเพราะน้ำในขันนั้นเททิ้งไปแล้ว ฉันใดก็ฉันนั้น ภิกษุที่มีการโกหกหลอกลวง ความเป็นสมณะของเขา ไม่มี เหมือนน้ำในขัน เหมือนเราคว่ำขันแล้วเนี่ย เทน้ำทิ้งไปเอาขันมาตั้งก็ยังพอมีน้ำหน่อยๆอยู่ พระเจ้าก็หยิบไอ้ขันที่ไม่มีน้ำอะ สาดน้ำออกไปอีก สาดน้ำที่เหลือนิดนึงแล้วก็มาวางอีก มีน้ำหรือไม่ ไม่มี เราบอกไม่มี ฉันใดก็ฉันนั้นภิกษุที่โกหก โกหกหลอกลวง ความเป็นสมณะหรือความเป็นพระของเขาก็ไม่มี หมายความว่า เมื่อไรที่เราโกหก ในในขณะที่ห่มผ้าเหลือง ตอนนั้นเราไม่ใช่พระ หรืออาจจะไม่ใช่ไปเรื่อยๆก็ได้ ในปาจิตในอาบัติปาจิตตีมันน้อยจริงแต่ถ้าโกหก ยึดจากพระสูตรนี้ก็ถือว่า ไม่มีความเป็นพระ เมื่อภิกษุ เมื่อภิกษุไม่มีความเป็นพระแล้วครองจีวรอยู่ หลังจากการแตกทำลายแห่งกายย่อมไปสู่ ทุคติ ย่อมไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรก อบายก็คือที่ไม่สบาย ที่ตรงไหนไม่สบายมัน มันต้องไปตรงนั้น ทุคติก็เหมือนกัน อบายในหมายรวมหมดเลยอบายภูมิต่างๆเปรต เดรัจฉานสัตว์นรกเขาเรียกอบายภูมิ ทุคติ ทุคติก็คือที่ไม่สบายเหมือนกัน วินิบาตเนี่ยคือ ถ้าเอาตามใน พจนานุกรม ฉบับประมวลศัพท์ วินิบาตแปลว่าที่ซึ่งไม่สามารถ งอกเงยเจริญขึ้นมาได้มีแต่ต่ำลง วินิบาตนี่คือที่ มีแต่ต่ำลง มีแต่กดลงไม่มีขึ้นมาได้ มีแต่เสื่อมไปเรื่อยวินิบาต บางครั้งก็เป็นไวยพจน์หรือเป็นคำเดียวกับคำว่านรก ภิกษุที่โกหกหลังจากการแตกทำลายแห่งกายต้องเป็นเช่นนั้น เราเป็นพระก็ อย่าโกหก โกหกหลอกลวงเนี่ยจริงๆคำว่าโกหกเนี่ยมันอยู่ในปาราชิกข้อแรก ภิกษุที่ อวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีในตนเนี่ย อวดโดยไม่มีก็คือโกหก ก็เข้ากับข้อนี้อยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องระวังเรื่องคำพูดของเราแม้นคำพูดเล็กน้อย อย่าเห็นว่าไม่ ไม่เป็นไร อย่าเห็นว่าเป็นอาบัติเบาแต่ความเป็นพระมันขาด ต้องระวังคำพูด อย่าเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย คำสัตย์พระที่พูดคำสัตย์จริงตลอด ขลังได้เหมือนกัน ขลังได้ เคยได้ยิน เขาพูดคำว่าวาจาสิทธิ์ไหม หลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์หลวงพ่อคล้ายที่อยู่ทางใต้วัดสวนขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช พูดอะไรเป็นอย่างนั้น ไม่ผิด หลวงพ่อสงฆ์ วัดเจ้าฟ้าสารลอยหลวงพ่อสงฆ์ที่ชุมพร หลวงพ่อสงฆ์ก็วาจาสิทธิ์เหมือนกัน ผมเคยไปวัดศาลาเจ้าฟ้าสารลอยเนี่ยบ่อยเมื่อก่อนตอนอยู่สวนโมก บางทีก็ลงไปแวะพักที่วัดบางลึกวัดเจ้าหน้าอำเภอบางลึก วัดเจ้าหน้าอำเภอเมืองวัดบางลึกอยู่ไม่ไกลจากวัดเจ้าฟ้าสารลอยเดินไปได้ ครั้งหนึ่งเนี่ยผมได้เหรียญ ได้เหรียญหลวงพ่อสงฆ์มาเหรียญหนึ่งคนก็ให้ผมที่วัดกระทิงลายนี่แหละมาจากไหนไม่รู้ให้มาเป็นเหรียญเสมา ผมกำลังลงใต้ก็ไม่เลี่ยมกรอบแล้วก็เหน็บไปด้วย ไปถึงวัดบางลึก กราบหลวงพ่อแล้วก็เข้าไปในกุฏิ ตอนเช้าเนี่ยเข้า ตอนเช้าก็เข้าไปโรงครัวปรากฏว่าหมาตัวใหญ่มันกระโดดกัดผม หมาแอนเทเชียนหมาฝรั่งตัวใหญ่คือผมเพิ่งไปวันนั้นไม่รู้ว่าในโรงครัวเนี่ยมี เข้าไปห้องน้ำอะไรมัน มันมีหมาตัวใหญ่อยู่ซึ่งมัน ลูกอ่อน เข้าไปตอนเช้ามืดไม่รู้ มันกระโดดกัด โดดใส่ตัวผมก็กัด ก็ออกมาดูว่ามันเข้าไม่มีเลือดออกปรากฏว่าไม่เข้า ไม่เข้าเลย ก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะเหรียญหลวงพ่อสงฆ์หรือเปล่า เหรียญหลวงพ่อสงฆ์เหรียญหลวงพ่อสงฆ์เนี่ยท่านทำพระเครื่องดังนะ คนเล่นพระเครื่องจะรู้จักหลวงพ่อสงฆ์เทพเจ้าจังหวัดชุมพร เพราะหมาไม่หมากัดไม่เข้าก็คิดว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะเหรียญหลวงพ่อสงฆ์หรือเปล่า ตอนฉันข้าวกับหลวง อาจารย์ชดเจ้าน้ำอำเภอก็เลยถามก็เราหยิบเหรียญให้ท่านดู เหรียญรุ่นนี้เหรียญรุ่นนี้เขาเขียนว่า งานผูกพัทธสีมาวัดบางลึกก็วัดที่ผมไปนี่แหละ คือหลวงปู่สงฆ์ท่านเสกให้ในงานวางศิลาฤกษ์ฝังลูกนิมิตของวัดบางลึกหลวงพ่อบอกใช่เหรียญเนี้ย หลวงปู่เสกให้ หลวงปู่เสกให้งาน งานวางศิลาฤกษ์สร้างโบสถ์ที่วัดเมื่อหลายสิบปี หลวงปู่ตอนนี้ท่านก็ ตอนนี้มรณภาพหลวงปู่สงฆ์มรณภาพ พ่อชดก็มรณภาพพ่อสงฆ์เนี่ยมรณภาพปีน่าจะ สองพันห้าร้อย ไม่เกินยี่สิบ หมากัดไม่เข้าเหรียญหลวงปู่ หลวงพ่อหลวงพ่ออาจารย์ชดท่านก็บอกว่าเหรียญเนี่ย หลวงปู่เสกให้ตอนวางศิลาฤกษ์ ท่านบอกว่าตอนนั้นน่ะตอนมาสร้างวัดใหม่ๆยังไม่สร้างโบสถ์ ก็มีโครงการจะสร้างโบสถ์นะ ก็ตีผัง แล้วก็ทำวางศิลาฤกษ์เนี่ยเขาก็จะมี ทำเป็นหลุมอ่ะใครเคยไปเป็นหลุมแล้วก็จะมีไม้มงคลตอกอะไรเนี่ยแหละ งานวางศิลาฤกษ์ก็เชิญผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดเข้ามา ในอำเภออะไรก็มาเต็มหมดเราไปนิมนต์หลวงปู่ นิมนต์ไว้ก่อนแล้วบอกหลวงปู่เดี๋ยว หลวงปู่มาเป็นประธานหน่อย ตอนเก้าโมงเช้าอย่างเงี้ย ปรากฏถึงวันงานเนี่ยผู้ว่าอะไรมากันหมดแล้วเก้าโมงเช้าหลวงปู่ยังไม่มา เอ๊ะแต่มันจะเกินเวลาแล้วนะก็ให้คนไปนิมนต์หลวงปู่ขับรถไปนิมนต์หลวงปู่ บอกหลวงปู่ได้เวลาแล้ว หลวงปู่บอกเองไปก่อนเลย เดี๋ยวตามไป ปรากฏว่าพอไอ้นั่นมาถึงวัดหลวงปู่มาถึงแล้ว มันขับรถไปตามหลวงปู่ กลับมาถึงเอาตกเอาหลวงปู่มาอยู่ในงานแล้ว อันนี้เรียกว่าย่นระยะทางได้เลยเนี่ยจะมีจริงหรือเปล่า หลวงปู่มาถึงก่อนคนไปตาม นะพอถึงเวลาเนี่ยเขาก็ พาหลวงปู่ไปตรงหลุมที่เป็นตั้งเสาเอกผู้ว่าอะไรก็ไป ปกติในเวลาลงเสาเอกโบสถ์เนี่ยเขาจะมีการตอกไม้มงคลไม้ขนุนไม้ทองอะไรปิดทองอะไรเนี่ยแหละ หลวงปู่ไปยืนตรงหลุมแล้วไม่ตอกไม้อะไรหรอก ถุยน้ำลายใส่หลุม ถุยถุยถุย ถุยใส่หลุมอย่างเดียว หลวงพ่อชดแกก็นึกในใจตอนนั้นนะนึกว่าเออ หลวงปู่ทำไมทำอย่างนี้มันดูไม่สุภาพไปถุยน้ำลายใส่หลุม วางศิลาฤกษ์ผู้ว่าก็อยู่อะไรก็อยู่ผู้หลักผู้ใหญ่อยู่เต็มหมด นึกในใจหลวงปู่หันมาบอก สร้างไม่นานก็เสร็จหลวงปู่บอก สร้างไม่นานก็เสร็จโบสถ์หลังนี้ ปรากฏว่าโบสถ์หลังนี้ใช้เวลาสร้าง สองปี การสร้างโบสถ์เนี่ยประมาณห้าปีสิบปีไม่เสร็จแต่ว่าทำต่อเนื่องเลย คนเอาเงินมาให้ตลอด นี่แค่น้ำลายหลวงปู่ หลวงปู่สงฆ์ในวาจาสิทธิ์คือท่านพูดไม่ท่านพูดน้อยแล้วก็ท่านจะไม่ คำพูดไม่มีพูดเล่น อย่างไอ้ผมนี่พูดเล่นพูดอะไรอยู่เรื่อยแต่หลวงปู่สงฆ์เนี่ยพูดน้อยพูด พอพูดน้อยแล้วมันขลังไปเอง วาจาสิทธิ์พูดคำไหนเป็นคำนั้น บอกสองปีอีกบอกไม่นานเสร็จก็ไม่นานจริงๆเนี่ยเนี่ย เจ้าน้ำเพอ เมืองชุมพรหลวงพ่อชนเล่าให้ฟัง และท่านก็เป็นพระที่ ขึ้นชื่อเรื่องวาจาสิทธิ์มีเรื่องเล่าเยอะเลย ที่เขาเล่ากันบ่อยก็คือมีนายทหารท่านหนึ่ง นายทหารระดับประเทศเนี่ย ช่วงเดือนนี้ช่วงเดือนตุลาเนี่ยก็จะเป็นช่วงแต่งตั้งโยกย้ายเลื่อนขั้นเลื่อนยศอะไรกัน ทหารเนี่ยเขารู้ก่อนแหละในช่วงนี้เขาจะรู้ก่อนแล้วก่อนก่อนที่จะ ประกาศออกมาว่าใครได้ยศอะไรมันรู้กันก่อนแหละ เขาบอกว่าปีนั้นเนี่ยเขารู้แล้วว่าเขาไม่ได้หรอก ไม่ได้เป็นพลเอกอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าไม่ได้ก็กลับมาบ้านกลับมาไหว้หลวงปู่ เจอหน้าหลวงปู่บอกเออเองเป็นนายพลแล้วนี่ เออเองได้เลื่อนยศแล้วนี่ ไอ้นายทหารก็นึกในใจหลวงปู่ ก็ผมกลับมานี่ก็เขาไม่เลื่อนให้เนี่ยปรากฏว่าพอกลับไปถึงบ้านโทรศัพท์เข้าไปบอกให้รีบกลับกรุงเทพ ไปรับตำแหน่ง ปู่รู้ว่าจะได้เลื่อนยศตัวเองเนี่ยคิดว่าไม่ได้ ผมไปบ่อยชุมพรเนี่ย ไปจน คุ้นเคยกับโยมคนหนึ่งเขาเป็นครูเป็นอาจารย์อยู่ที่โรงเรียนในเมืองอะ เขาก็เล่าให้ฟังเหมือนกันท่านเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราช พอสอบบรรจุครูได้ก็ย้ายมาอยู่ที่ชุมพรเพื่อนก็บอกให้ไปกราบ หลวงปู่กันชวนไปกราบหลวงปู่ หลวงปู่พูดคำเดียว อยู่ชุมพรดีแล้ว ไม่ได้คุยอย่างอื่นนะไปกราบหลวงปู่บอก อยู่ชุมพรดีแล้ว คือคงแนะนำตัวกับเพื่อนเรามาจากนครมาเป็นครูนะ ครูบอกอยู่ชุมพรดีแล้ว ปรากฏว่าครูท่านเนี้ย เป็นครูอยู่ที่โรงเรียนเนี้ยตลอดไม่เคยย้ายไปไหน มีครอบครัวอยู่ที่นี่จนตอนเนี้ยเกษียณ ก็ด้วยคำพูดของหลวงปู่อยู่ชุมพรดีแล้ว เนี่ยคนหรือว่าพระที่ ไม่โกหก ขลัง ไม่ต้องอะไรเสกอะไรมากขลังไปเอง แต่ถ้าทำไม่ดีเนี่ยก็อบายทุคติวินิบาต พระเนี่ยจำไว้เลย ทำดีก็สูงขึ้นขลังไปได้ทำตามวินัยทำตามพุทธเจ้าสอนนี่แหละในพระวินัยต่างๆแต่ทำไม่ดีตกคูณไปหลายเท่ายิ่งกว่าคนธรรมดาทำผิดเหมือนข้าราชการเวลาทำผิดเนี่ยโทษมันเยอะ กว่าคนธรรมดา เพราะอยู่ในฐานะที่คนกราบไหว้เป็นทักขิไณยบุคคล ไม่ทุศีลไม่เป็นคนที่มีการกระทำอันซ่อนเร้น แอบทำผิด ไม่เห็นแก่ลาภสักการะ ไม่เป็นคนเน่าในไม่เป็นคนสกปรกหมักหมม พระพุทธเจ้าตรัสในพระสูตรทุกอันเลยเนี่ย ไม่เป็นคนทุศีล ไม่เป็นคนที่มีการกระทำอันซ่อนเร้น เปิดเผยทุกอย่าง ตรวจสอบได้ ไม่เห็นแก่ลาภสักการะ บวชเพื่อลาภสักการะเนี่ย อบายทุคติวินิบาต โกหกก็เหมือนกัน ก็ฝากเอาไว้ สำหรับพระทุกคนเดี๋ยวสวดมนต์